สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมากันอยู่ในเกม Mafia ภาคที่หนึ่งนะครับ chapter ที่ สิบหก แล้วนะครับ chapter นี้ไม่ลืมแล้วว่า chapter ที่เท่าไหร่นะครับ ชื่อ chapter ที่สุดของที่สุด
After we killed Sergio, it was chaos for weeks.
ปี หนึ่งเก้าสาม ห้า หลังจากที่พวกเราฆ่าซาจิโอ ก็รบกันเป็นสัปดาห์
Our guys against their guys, and Morello gone to ground.
พวกเรากับพวก มันและมอเรโลโดน โดน กดจนดิน
But the boss can't stay hidden forever.
ระดับเจ้าพ่อมุดหัวอยู่ตลอด ไม่ได้
For a don to be feared, he's gotta be seen.
ถ้าจะให้ ยก ถ้าจะให้คนยำเกรงมันต้องปรากฏตัวและในที่สุดก็ได้ข่าวมาว่าจะเลิกมุด
Finally, word came through that he was gonna break cover.
หัว โอ้โหสงครามระหว่างแก๊งเดือดจัด
Morello wants to thumb his nose at us,
ไอ้โมเรโลมันจะหยามเรา ด้วยกันไป
taking a show like there's not a war on.
ดูโชว์เหมือนกับว่าไม่มีสงคราม
You'll meet him in the streets.
เราจะไปดักที่ มุม
We do 'em like this.
เราจะทำแบบนี้ ครับเราจะดักรอมันอยู่นอกโรง
We wait outside the theater
ละคร
till the end of the show.
จนกว่าจะจบการแสดง
All those rich assholes will start coming out.
ไอ้พวกคนเฮงซวยมันจะ เริ่มเดินกันมาออกมา จาก วันนั้นเราจะยิงแม่งทั้งมอเรโลและลูกน้องของมัน
That's when we hit Morello and his gorillas. In a crowd. Before they see us coming.
กลางฝูงชนก่อนที่มันจะรู้ตัว
The theater's going to be packed.
ที่โรงละครคนเยอะ แน่ๆ
And not just with sacks.
ไม่ใช่แค่ไอ้สวะพวกนั้น
There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too.
อาจจะมี เทศมนตรี หรือ ผู้บัญชาการ
That's the goddamn point, Tom.
ก็นั่นแหละ ประเด็นทอม
We kill Morello in public.
เราจะยิงพวกมันกลางแจ้ง ต่อหน้า ไอ้พวกชนชั้น
Front of the city's creme de la creme.
สูง
Then they'll all know who's in charge.
มันจะได้รู้ว่าใครคุม ให้มันรู้ว่ามันไม่ สำคัญ
And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket.
แม้มันจะมีตำรวจหรือนักการเมือง เป็นท่อน้ำเลี้ยง
If you cross Salieri and his boys,
ใครล้ำเส้นซาเลียรี่ แม่งต้องตาย
you're dead.
โอเคครับหัวหน้า
Okay, boss.
เราไปจัดการกันเอง
We'll get it done.
Take the machine guns.
ใช้ปืน กลแล้วอย่า
Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater.
ให้ใครจับได้ล่ะ ตอนที่ดักอยู่ หน้าโรงละครซ่อนของให้ดีๆจนกว่าจะเจอตัวไอ้มอเรโลแล้วก็สาดกระสุนใส่ให้พรุน
Keep the choppers hidden until you spot Morello.
And then you light 'em up.
และฉันอยากให้สูท สีขาวของมันเต็มไป
I want it to look like that white suit is covered in roses.
ด้วยเลือดเหมือนดอก กุหลาบพวกนายเข้าใจใช่ ไหม
You got it?
Sure, boss.
แน่นอนครับหัวหน้า อุ้ยงานนี้เดือด เดือดไม่หยุดเลย <laughs> part หลังๆนี่ผูกไม่หยุดเลยอะ
This is it.
นี่แหละใน ที่สุดแล้วก็ได้ทำสักที
We're finally doing this. Keep your head.
นิ่งเข้า ไว้เราต้องไปที่โรงละคร
We gotta get to the theater before the show's over.
ก่อนจะจบโชว์การแสดง ทอม
Tom, you're driving.
นายเป็นคนขับ
We got the word, boys.
เราได้รับคำสั่งมาแล้ว มอเร โลมันต้องตายคืนนี้
Morello died.
คืนนี้งั้นเหรอ เช็ดเค ขอให้พวกดี ขอให้พวกนายโชคดี อู้รถสวยว่ะ
Put your foot down, Tom.
ไปเลยทอม
Can't believe after all these years we're finally going after Morello.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าผ่านมาตั้งหลายปี เราจะ จัดการไอ้มอเรโลมอเรโลสักที ไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่พรรคพวก
Not his crew,
แต่ คือตัวมันเอง
not his family. Finally putting him in the ground.
ในที่สุดก็จะ ได้ฝังมันลงดินสักที
We're putting a lot of history to rest.
เราจะลบ มันออกมา จากประวัติศาสตร์
What happens when he's gone?
จะเกิดอะไร ขึ้น
We'll be kings.
เราก็จะยิ่งใหญ่ ไง
Nah, I mean, what happens with the Don?
ไม่ไม่ฉันหมายถึงว่าท่านดอน นายคิดว่าเขาจะ
You think he'll be all tore up?
ฉีกทุกอย่างเป็นชิ้นๆเลยไหม
I think he'll start wearing a nice white suit.
ฉันว่าเขาคงจะใส่สูทสีขาวตัวใหม่แล้วล่ะ
You boys doing all right?
พวกนายตื่นเต้นไหม ก่อนนะ
Yeah,
ตื่นเต้นนิดหน่อย
just sweating bullets.
You look how I feel.
เหมือนกันเลยว่ะ
Nearly there.
เกือบจะถึงแล้ว
Let's keep it together.
ไปพร้อมกันนะ
When we see him,
พอเจอตัวจัดการไอ้ มอเรโลกันเลยก่อนเลย
go for Morello.
คนอื่นช่างมัน
No one else.
Once he's down,
พอมัน ล้มลงสมุนพวกมันจะแตกตื่น
his guys will panic.
We're actually doing this.
เรากำลังจะได้ทำจริงๆ
He's been up against the boss for what, ten years?
แล้ว มันต่อสู้กับหัวหน้ามากี่ปีแล้วนะ
More.
มากกว่านั้น ชุดสีสูทสี
You think that white suit would make him an easier target?
ขาวนั่นแหละเป็นเป้า ที่ดี บางทีก็อ่านซับไม่ทันนะมันอ่านมันพูดกันไวมากเลยซับไปไวด้วยครับเราขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยเกือบเลย เออแตะไปทีนึงไม่เป็นไร คิดซะว่าล้างรถ โอ้เพลงแบบดีสุดๆเลย
I see him!
ฉันเห็นมาแล้ว
Let him have it.
จัดการแม่งเลย เอาเว้ยเอาเว้ย ไปไปไป ผู้รถ ตามมันไป
After him! Chase him down, Tom!
แล้วตามให้มัน ทอน
The Don will hang us out to dry.
ทอม
When I get close, shoot for the cars protecting it.
เชี่ยรถตำรวจ มา
Let's get them out of the picture.
You got it. Got cops on us. Bunch of them were staked out around the theater.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
ตามไปยิงไปเรื่อยๆ พังไปหนึ่งคัน
We work our way through his guys, then we come for him. Morello must have been plenty nervous. His guys are out in force. Take him out if you can, but Morello's the prize tonight.
อย่าปล่อยให้มอเรโลหนีไปได้แล้วเราก็ตามให้ติดเลย แหมเอารถเรามานะ แป๊บเดียวถึงตัวแล้วเนี่ย
If we lose him, we'll go to ground for months.
ถ้ามันหนีไปได้มันคงหนีไปเก็บตัวเป็น เดือนแน่
More, maybe.
อาจจะนานกว่านั้น
Don't let him give us a slip.
อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
He could be headed anywhere.
มันอาจจะขับไปที่ไหนก็ได้
If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while.
มันอาจจะหนีนอกประเทศ เราต้องฆ่ามันให้ได้คืนนี้
We need to whack him tonight.
ไม่มีทางตรงให้เราไอ้นี่เลยวะ
Come on, fellas. We're taking this city over.
เดือดจัดเดือดจัดยิงยิงรถมัน ฝ่ายเพื่อนยิงไปเราตรงไปหามันให้ได้ก่อน
He's trying to shake us off in the back streets.
ชิบหาย
I know this city better than anyone. Don't worry.
หลบไปอย่ามากวนใจกันตอนนี้
This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
ไอ้ บอเลโรมันมีขับมือขับดีว่ะ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่ามึงได้ใครมานี่แชมป์นะครับ มันเลี้ยวซ้ายนี้ข้างหน้า โหแม่งแบบ
Ah, jeez, these guys don't give up.
ไอ้ไม่ใช่โอ้โหแม่งไม่เลิกลาซะดิ
Neither do we.
เราก็เหมือนกันเราจะไล่ให้มันสุดทาง
We're taking this all the way.
เอ้าแล้วตำรวจมาเสียหลักเองได้ไงวะนะ ไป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 ตามไปเรื่อยๆ โอ้ยิงกันแบบกระสุนไม่ไม่กลัวหมดอ่ะ
Where's he going?
มันเป็นไหนของมัน วะมันจะหนีออกนอก
He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him.
ประเทศเหรอ ที่เรากำลัง ตามตูดมันนี่นะ
But wherever he's going, he's going there in a hurry.
ไม่ว่าจะไปที่ไหนแต่ตูรีบมาก
It's the airstrip.
มันคือสนามบิน
He's gonna go through the back.
มันจะเข้าด้านหลัง
He's got a plane?
มันมีเครื่องบินกันเหรอ
Of course he's got a goddamn plane.
แน่นอนอะไรยำเนี่ย มันต้องมีเครื่องบินส่วนตัว
There'll be more guys waiting.
พวกแกต้องรออยู่ที่นั่นแน่ๆ
Good. We need to clean house.
ดีเลยฆ่าแม่งให้หมดมันต้องตาย ลูกน้องมันก็ต้องตายด้วย
He's gotta die. His guys gotta die.
โอเคยกเว้นเรา
Okay, but let's keep us three off your list.
สามคน
They only just fixed up the airport since the last time.
มันเพิ่งจะซ่อนสนามบินครั้งแรก โอ้ยอ่านตาก็ต้องมองถนนโอเค
He's got muscle waiting.
สมุนพวกมันรออยู่ฉันเห็นแล้ว
Everyone okay?
เออไม่เป็นไรเว้ย
Just a bit of glass in my hair.
โอ้โหมีเศษ กระจกติดผมอยู่นิดหน่อย
Nothing a cheap comb can't fix.
Then we go after him on foot, come on!
เราจะเดินไปหามันไปเร็ว ล่ากันเดือดจัด
They got back up!
Now you're done!
They got a new guy coming!
เดือดเดือด บุกไปเลยบุกไปเลย ไอตัวนั้นไม่โผล่บีบ สวย
Fuck down.
ทนายตาย โอเค ตายจบ ไปเปลี่ยนจุด ตาย reload ไป เก็บกระสุนปืนมาด้วย <coughs> หุยระเบิดแจ๋วหิวด้วย โอเค
Get him! Almost have him!
สวย ระเบิดเราหมดแล้วเราต้องยัดอย่างเดียว
Got a hit down.
มึงใครเนี่ยโอ้ reload ก่อนสายมีตัวหนึ่ง โอเคหมด
You guys hear something through the back?
เฮ้ยเสียง
Come on, Tom. Morello's gotta be close.
เร็ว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 มันจะไปแล้ว เข้าไปเร็วรถคันนั้นเร็ว
Tommy, up front. You're the best shot out of all of us.
ชิบหายแล้วทำไมกูเป็นคนนั่งวะเนี่ย
Come on!
ไปเร็ว มันกำลังจะหนี
He's getting away!
Get us into the air!
เอาเครื่องขึ้นเร็ว
We don't have the speed!
ความเร็วยังไม่พอครับ กูบอกเอาเครื่องขึ้น
Take us up!
It's gonna take off! Shoot out the engines! Are we even making a dent? It's no good!
สวยสวย
Okay,
ยิงเครื่องยิงเครื่อง ต้องให้มันระเบิดทั้งสองข้าง
blow 'em both! This isn't gonna work.
แบบนี้ไม่ได้ ผลแน่
It has to work. He's in a fucking plane!
โอเคสวย
He's not. I'm taking the wheel.
เดี๋ยวฉันขับเอง
Why?
ทำไมเพราะฉันขับดีสุด
'Cause I'm the guy that drives. And now we got a plane to catch.
และตอนนี้เรากำลังไล่ตามเครื่องบิน
Got it. Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish him off. No way that bird's staying in the sky. That thing's not gonna land. It's gonna crash. It look, uh, aeronautic to you? But thank Christ we got you in the car, Professor.
เรามีศาสตราจารย์อยู่ในรถ ด้วยนะเว้ยไอ้โมเรโลมันเดินไปไ
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
ม่ได้ไกล จากเครื่องบินตกหรอก
That's a maybe.
มันอาจจะ รอด
But he ain't dead till we see him dead.
แต่มัน ไม่ตายจนกว่าจะได้ เห็นศพมันเอาละ
Out of all of us, you two should know that by now.
เรื่องนี้เราน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้ว
Where's he trying to take it?
แล้วนี่มันจะไปไหนของมันวะน่ะ
Maybe out near the racetrack.
อาจจะแถวสนามแข่งเพราะมี
More chance of landing it safe outside the city.
โอกาสจอดอย่างปลอดภัยได้มากกว่าใน เมือง
He'll learn maybe, but it's not gonna be safe.
มันอาจจะ ลงจอดแต่ ไม่ปลอดภัยหรอก
Wherever he comes down, we'll be there soon after.
ไม่ว่าจะลง ที่ไหนเราจะตามไป ให้ทัน
Is it gonna go?
มันไปทางนี้กันเหรอ
Yep.
ใช่
Yeah,
ใช่มันไปทางนี้แหละ
it's going.
ตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆพยายามมองควันไว้
What's with you today, Tom?
แม่งเอ้ยมาขวางเฮียตอนนี้ ไปไปไป
But we don't have time to relax.
จอดแล้ว เรานิ่งใจไม่ ได้ต้องเห็นศพมันให้แน่ใจ
We gotta be sure he's dead before the cops show.
ก่อนที่ตำรวจจะ มา
No one's gonna survive that.
ไม่มีใครแม่ง รอดจากเครื่องบินตกหรอก เชียแต่
Hell of a lot of smoke.
ควันเยอะมาก
I can't believe we did this.
ไม่อยากเชื่อ เลยว่าเราทำได้
I know.
ฉันรู้แต่ดูเหมือนไม่ใช่ ความจริงเลย
Don't seem real.
Stay alert with your guns close.
เตรียมปืน ให้พร้อม เรามาเกินไกลกว่า ที่จะถอยได้แล้ว
Come too far to get lazy at the end.
We don't have long.
เรามีเวลาไม่มาก ตำรวจทั้งเมืองกำลังตรงไปที่เกิดเหตุ
Every cop in the city is gonna be on his way.
We get out, we check the wreckage, we leave.
เร็วเข้าเราต้องรีบเข้าใจไหม
Got it? Sure we do.
ตามนั้น พระเจ้าช่วย
Jesus Christ. Bastard's dead, he doesn't even know it yet.
อะไรยำนี่มันยังไม่รู้ตัว หรือว่ามันกำลังจะตาย
He knows it now.
ตอนนี้มันรู้แล้ว
Yeah, pal.
ใช่แล้วพวก ตาย สนิท
That'll do it. Come on.
มาเถอะ
Let's make tracks.
รีบไปกันดีกว่า นั่งดูรูปอะไรกัน เฮ้ยรู้จักกัน เชี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เชี่ยมอริโลกับ ซาเลียรี่แม่งเป็นเพื่อนกันมาก่อน
See you on the other side, Marku.
แล้วเจอกันใน บอลโลกนะมาดู ก็ว่าแล้วทำไมตอนงานศพแฟรงค์มันถึงแบบใช้คำพูดเหมือนรู้จักกันมาก่อน แบบรู้จักกันในในฐานะแบบเพื่อน เรื่องราวเสร็จสมบูรณ์ที่สุดของที่สุด โอเคก็จบกันไปสำหรับ chapter นี้นะครับแม่งโคตรเดือดเดือดมากไล่ยิงกันแบบไม่หยุด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเจอกันใหม่ chapter หน้า chapter นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ See ya.